ให้ยอมรับข้อกำหนดใหม่ก่อนที่จะถูกตัดโฆษณาออกจากช่อง สวัสดีครับยูทูบเบอร์ทุกท่าน ตอนนี้หลายช่องก็ถูกเตือนมาแล้วนะครับว่าให้ดำเนินการ ยอมรับ ข้อกำหนดใหม่ เพื่ออยู่ในโปรแกรม Partner YouTube ต่อไป และเริ่มรับ รายได้จากโฆษณา shorts นะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องทำ เพราะไม่งั้นช่องของเราก็จะถูกตัดโฆษณาออกไป นะครับ และ เราทำ shorts สั้นๆที่ไม่เกิน 1 นาที ก็จะไม่มีโฆษณาเข้ามาถ้าเราไม่ทำขั้นตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดำเนินการยอมรับข้อกำหนดใหม่ เพื่อรับเป็นโปรแกรม Partner กับ YouTube ต่อไปนะครับ นะ เพื่อไม่ให้เสียโอกาสเขาเตือนมาแล้วเราต้องเข้าไปทำนะครับเมื่อเห็นข้อความแดงๆเนี่ยเตือนอยู่ข้างบนนะครับ YouTube เขาเตือนมา เพื่อนๆก็เข้าไปทำการอ่านและทำการยอมรับ นะครับคลิกได้เลยเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเขาจะให้เราอ่านนะครับอ่านข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป เรากำลังปรับปรุงข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube หากต้องการอยู่ในโปรแกรม Partner YouTube คุณต้องอ่านและยอมรับข้อกำหนดฉบับปรับปรุงในวันที่ภายในวันที่ 10 กรกฎาคม 2023 นะครับ เราต้องทำตามข้อกำหนด ก็คือทำการอ่านแล้วคลิกยอมรับนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เขาให้มานะครับ เขาบอกว่าเราเพิ่งประกาศว่ากำลังพัฒนาและเปลี่ยนแปลงโปรแกรม Partner YouTube ก็คือ YPP YouTube Partner โปรแกรมนั่นเอง ด้วยการเปิดตัวเกณฑ์การมีสิทธิ์ใหม่สำหรับ shorts ซึ่งเป็นวิธีการใหม่ในการสร้างรายได้บน YouTube รวมถึงการแบ่งรายได้จากโฆษณาสำหรับ shorts และการเปิดให้เข้าถึง Creator Music จึงมีข้อกำหนดใหม่ของโปรแกรม Partner YouTube เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นได้ นะเขาให้เราอ่านและทำความเข้าใจและทำการยอมรับข้อบังคับ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เพื่อนๆสามารถคลิกแล้วเข้าไปอ่านดูได้ นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เราก็กลับเข้ามานะครับเราก็ทำการอ่านข้อกำหนดคุณต้องยอมรับข้อกำหนดเหล่านี้เพื่ออยู่ในโปรแกรม Partner YouTube ต่อไป ถ้าเราไม่ทำ อาจจะโดนตัดสิทธิ์เรื่องโฆษณาก็ได้ นะครับเราทำการคลิกเข้าไปอ่านตรงเมนูตรงนี้ ข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube 1 วิธีการที่ข้อกำหนดเหล่านี้ใช้บังคับการสร้างรายได้จากเนื้อหาในการบริการอยู่ในบังคับข้อกำหนดรวมถึงข้อบังคับอื่นๆนะซึ่งระบุ มีผลต่อการสร้างรายได้เนื้อหาประเภทต่างๆส่วนต่างๆอันนี้เป็นข้อกำหนดเราต้องเข้าใจ เงินที่เราชำระให้คุณเมื่อคุณยอมรับข้อบังคับ YouTube จะชำระเงิน รายได้สำหรับ partner ให้คุณภายใต้ข้อบังคับดังกล่าว ก็เป็นรายได้สำหรับ partner ด้วยกันนะครับ และข้อกำหนดการคำนวณรายได้รายได้สุทธิก็มีการหักภาษีการคืนเงินค่าธรรมเนียมเหล่านี้ นะครับมี ข้อกำหนด การปรับค่าใช้จ่ายเนื่องมาจากการขอรับสิทธิ์ สิทธิ์ที่ยังได้มาและไม่ได้มาเรา ก็อ่าน ทำการอ่านให้หมดกระบวนการชำระเงินพวกนี้เราก็ นะคลิกอ่านเมื่ออ่านเสร็จ นะเราก็คุณรับรองว่าคุณมีอายุ ก็คืออายุมากกว่า18ปี2เป็นผู้ปกครองอันนี้ก็เราก็อยู่แล้วเพราะว่าช่องเราก็ผ่านการสร้างรายได้มีอายุเกิน18อยู่แล้วนะคลิกยอมรับเข้าไป กดยอมรับเนี่ยเห็นไหมเราก็ถูกว่ายอมรับแล้ว ในขั้นตอนที่2ข้อกำหนด ของหน้าสำหรับดูข้อกำหนดเหล่านี้เอื้อให้คุณสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาและ YouTube Premium ในหน้าสำหรับการดูได้นะเราก็เข้าไปอ่านนะมี2ข้อเท่านั้นแหละ เข้าไปอ่านข้อบังคับการสร้างรายได้สำหรับการดูมีอะไรบ้าง การ ดูเนื้อหาโปรแกรมเล่น YouTube รายได้จากโฆษณาเขาบอกว่าเอ้ยสุดท้ายอายุคุณเกิน18นะ คลิกยอมรับเข้าไป คลิกยอมรับเข้าไป เราก็ถือว่าอ่านหมดแล้วนะเมื่อเรายอมรับแล้วเราก็ทำการ ส่ง นะครับคลิกส่งตุ้มเข้าไป เห็นไหมว่าเขาก็จะแจ้งเตือนเราว่าเริ่มสร้างรายได้จากโฆษณา feed short เพราะฉะนั้นคลิปสั้นเราก็มีโฆษณาตอนนี้คุณเปิดการสร้างรายได้ feed short เพื่อสร้างรายได้จากโฆษณาและ YouTube Premium แล้วนะครับตรงนี้ มีความจำเป็นเวลาเราทำคลิปสั้นๆเราก็จะได้มีรายได้เข้ามาด้วย นะ เราก็ไม่ต้องไปอ่านหรอกครับตรงนี้นะหรือจะเข้าไปอ่านก็เปิดอ่านเข้าไปก็ได้ตอนนี้ผมข้ามไปก่อนเห็นไหมครับ ตัวแจ้งเตือนที่อยู่บนช่องของเราเนี่ยก็จะหายไปแล้วแสดงว่าตอนนี้เราเปิดโฆษณาแบบ feed short พวกนี้เราใช้งานอยู่เราเริ่มต้นแล้ว นะ ทำเท่านี้ในช่องนะครับก่อนถึงวันที่10 กรกฎาคม 23นะก่อนจะถูกตัดสิทธิ์ โฆษณานะครับ จะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ เพื่อนๆไปทำกันในช่องของตัวเองได้ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ ครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กดไลค์ กด Subscribe กันไว้ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้เพื่อนๆทำ YouTube อย่างมีความสุขมีรายได้ เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเพื่อใช้ประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน เดินทางไปไหนใกล้ไกลเหนือใต้ออกตกก็ประสบความสำเร็จปลอดภัยตลอดกาล ลาไปก่อน สวัสดีครับ